คลิปผ่านก็ได้เพราะว่าตัวเจ้าของรถอาจารย์
ได้ ได้ครับ โอเค มาแล้วครับ สวัสดีทุกท่านครับ Carsideteam ไลฟ์วันนี้ เราพามาดูรถกระบะไฟฟ้าจาก GELLY HOLDING GROUP นะครับ นี่คือ RIDDARA RD6 นะครับ จะบอกแบบนี้เรามีไปถ่ายทำก่อนที่จะมีการเปิดตัวเมื่อสัปดาห์ก่อนละ แต่ว่าอาสารภาพตามตรงก็คือเรายัง post production หรือตัดต่อยังไม่เสร็จนะครับ เราก็เลยทำไลฟ์ให้ทุกท่านได้ดูคันจริงกันก่อนว่าเป็นอย่างไร ซึ่งเดี๋ยว detail ตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมไปเล่ากันในคลิปเวอร์ชั่นที่ถ่ายที่สตูนะครับ เดี๋ยววันนี้เรารวบรัดว่าวันนี้ประเด็นสำคัญมีอะไรบ้างสำหรับ RIDDARA RD6 นะครับ ก็ราคาประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยตัว RIDDARA RD6 นะครับในตัว บ้านเราที่จำหน่ายในบ้านเราจะมี สี่ รุ่นย่อยนะครับ โดยจะแบ่งเป็นเรทแบตเตอรี่นะครับขนาดแบตเตอรี่แล้วก็ระบบขับเคลื่อน จะมี สอง รุ่นหลักก็คือมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ซึ่งเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสาม กิโลวัตต์นะครับ และอีก หนึ่ง รุ่นอ่าหกสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง อีก หนึ่ง รุ่นก็คือตัว ขับเคลื่อน สอง ล้อเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เป็นมอเตอร์คู่นะครับ อันนี้กระโดดล้านเลยนะครับ แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปสุด แปดสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ ก็ ประกาศราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ RIDDARA RD6 ซึ่งการส่งมอบ การทดลองขับชมคันจริงทุกอย่างจะเริ่มขึ้นนะครับ ภายในเดือนตุลาคมนี้ก็ตอนนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคมก็ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนละนะครับอ่ะก็ วันนี้พามาดูกันแบบคร่าวๆนะครับสำหรับตัวรถเพราะว่า รถก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำเสนอผ่านคลิปสั้นไปแล้วอ่ะทีนี้จุดที่มันจะโดดเด่นเลยสำหรับ RIDDARA RD6 คืออะไรอย่างแรกเลยคือกระจังหน้า กระจังหน้านี่คือ <laughs> ใช้คำว่า ตะโกนเลย RIDDARA นะครับ ปกติจะเป็นโลโก้ตัวเล็กๆนะครับผมหลายค่ายจะตัวเล็กๆ บางคันก็ตัวใหญ่หน่อยแต่นี่คือ ฟาดมาทั้งชิ้นนะครับ เชื่อมตั้งแต่ไฟหน้าด้านซ้ายมายันด้านขวานะครับ ดูดีแล้วก็มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ กล้องรอบคันคันนี้เป็นแบบ ห้าร้อยสี่สิบ องศา ซึ่งไม่ได้เพียงแค่จับภาพแบบรอบทิศทาง ยังมีจับภาพในส่วนใต้ท้องรถ แต่ว่าจะเป็นการ detect ภาพนะครับ มันจะไม่ได้เป็นแบบมีกล้องมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมา มีตัวเรดาร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ เอ ดี เอ เอส มีมาให้เขา เคลมไว้ว่าเป็น Autonomous Level ทู นะครับ ก็คือสามารถใช้งานในเรื่องของระบบพวก Adaptive Cruise Control เตือนกันชนด้านหน้าช่วยเบรกออโต้ ประคองรถให้อยู่ในเลนดึงพวงมาลัยกลับออโต้ มีเตือนเบรก ขณะถอยหลังเตือนมุมอับขณะถอยหลังนะครับระบบพวก เอ ดี เอ เอส ต่างๆมาครบถ้วนนะครับส่วนด้านข้างก็ ยางที่ใส่เนี่ยเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับไซส์ยางของเขา สองสามห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ดอกยางค่อนข้างเล็กกว่ารถกระบะทั่วๆไปคือรถกระบะในบ้านเรานะครับที่เป็นลักษณะหนึ่งตันหรือแม้กระทั่งกระบะ double cab ซึ่งน้ำหนักก็สองตัน ยางส่วนใหญ่สองหกห้านะครับหรือสองห้าห้า อันนี้คืออันนี้คือ basically ละ แต่รุ่นนี้สองสามห้า ดอกค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าขนาดล้อก็ค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกันไซส์ตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับก็ยาวอยู่ประมาณ ห้าจุดสอง เมตร ถ้าเทียบ ตัวรถต้องว่ากันตรงๆในเรื่องของความยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าเจ้าตลาดอย่าง Toyota Hilux Revo หรือ Isuzu D-Max แต่ถ้าในเรื่องของความกว้างความสูงต้องบอกว่าใหญ่กว่าทั้งสองรุ่นที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ รถคันนี้ถามว่าเป็นกระบะอย่างไรต้องบอกว่าคันนี้ลักษณะของเขาเป็น monocoque ก็คือมันจะไม่ได้มีแชสซีพื้นใต้ท้องรถนะครับมันจะเป็นการบิ้วขึ้นโครงสร้าง ตัวรถมาเลยแล้วอันนี้ไม่ได้เป็นการทำในลักษณะคือแยกชิ้นก็คือ ส่วนหนึ่งเป็นห้องโดยสารส่วนหนึ่งเป็นกระบะอันนี้คือบิ้วทั้งชิ้นนะครับเป็นโครงชิ้นเดียวกันเลย ไม่ได้แยกชิ้นกันแต่อย่างใดนะครับ อ่ะในส่วนรุ่นย่อยอื่นๆเดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าไฮไลท์ของเขาก็คือการชาร์จไฟของคันนี้เนี่ยถ้าเป็น เอ ซี นะครับทำได้ หกจุดหก นะส่วน ดี ซี ด้วยความที่แบตเตอรี่เขาจะมีสามชนิดอ่ะสามขนาด นะครับสามขนาดซึ่งซึ่งมันเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยขั้นต่ำของเขานะครับต่ำสุดนะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยเก้าสิบกิโลวัตต์ และขยับขึ้นมาก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบกิโลวัตต์แล้วก็สูงสุดหนึ่งร้อยสิบกิโลวัตต์แต่หนึ่งร้อยสิบกิโลวัตต์จะมีแค่ในบางรุ่นย่อยนะครับก็ถือว่าการใช้งานเอาจริงๆแอบเอาพูดกันพูดนะว่า เอ ซี เนี่ย หกจุดหก ถ้าคนที่มีตู้ชาร์จไฟ ยี่สิบสอง หรือ สิบเอ็ด อาจจะรู้สึกว่าน้อยนะครับแต่บางคนมี เจ็ด อยู่นะครับบางบ้านอาจจะติดไฟตัวตู้ชาร์จ เจ็ด กิโลวัตต์ได้ก็น่าจะเพียงพอนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันสักหน่อย ด้านหลังก็ เป็นลักษณะ RIDDARA นะครับเด่นๆคือดีไซน์มันจะมีความ คล้ายๆ เอส ยู วี ซึ่งประธานของ RIDDARA ในบ้านเรานะครับ RIDDARA Automobile ประเทศไทยบอกแบบนี้ว่า มันคือรถ การขับขี่เนี่ยสไตล์แบบ เอส ยู วี แต่การใช้งานเนี่ยจะเหมือนกับรถปิกอัพนะครับก็แน่นอน ที่จะเห็นได้ชัดเลย กระบะท้ายนะครับ รับได้สูงสุด หนึ่งพันสามสิบ กิโลกรัมหรือก็ หนึ่ง ตันเป๊ะๆนะครับแต่ว่าการลากจูงของเขาก็ลากได้เยอะอยู่นะก็อยู่ประมาณ สามจุด สามจุดห้า ตันได้มั้ง ถือว่าให้เยอะเลยอยู่แล้วก็คันนี้ค่อนข้างจะพิเศษตรงที่ว่าเขาโชว์ในเรื่องของการใช้ไฟนะครับก็คือ วี ทู แอล วี ทู แอล ตัวนี้จ่ายไฟได้มากสุด หก กิโลวัตต์นะครับ และสามารถใช้งานได้ขณะขับรถด้วยอันนี้ที่จะเห็นได้ชัดเลยก็คือมีไอติมนะครับตู้ไอติมต่อไว้อยู่นะครับแล้วก็มีการเชื่อมตัวปลั๊กเนี่ยต่อเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยถ้าสังเกตนะ สายเริ่มต้นตรงนี้นะ เนี่ยลากไป ลากยาวจนต่อพวก power bank station power bank พวกจอทีวี พวกเครื่องกาแฟอะไรต่างๆ สามารถทำได้ แต่นี่มันเห็นด้านหลังมันก็จะงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ มันต่ออะไรนะฮะ เราก็อธิบายเพิ่มเติมนะฮะ นี่ แล้วก็ให้ดูวัสดุ วัสดุที่เขาใช้นะครับ คืออันเนี้ยมันจะไม่ได้เหมือนรถกระบะที่เราคุ้นเคยก็คือ ปกติรถกระบะคุ้นเคยนะครับ ที่เราซื้อจะได้แบบเปลือย จะไม่ได้แบบเขาเรียกว่า liner bed liner ไอเนี้ยใส่พวก bed liner มาให้ แล้วก็วัสดุค่อนข้างดีนะครับ นี่ อ่ะ คุณตากล้องคุณลองจับสัมผัสดูสิครับ เป็นไงครับ แต่การสัมผัสของคุณดูดู harassment มาก ๆ เลย <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ฝาท้ายเป็นผ่อนแรงนะครับ แต่ว่าการปิดก็ยังจะเป็นลักษณะเดิม จะแปลกๆหน่อย แต่ว่าเวลาเปิดก็คือคุณกดตรงเนี้ย ระหว่าง D กับ A กดไป แล้วมันก็จะมีผ่อนแรงช่วงท้าย ก็จะมีโช้คตรงนี้นะครับ นี่ ดีไง ลักษณะมันจะมีความคล้ายคลึงกา ถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อน ไอ้นี่จะมีความคล้ายคลึงนิสสัน เอ็น วี นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นขับเคลื่อนล้อหลังและเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เอ็น วี เนี่ยมันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ อ่ะ อันนี้คือภาพรวมของภายนอกนะ ไปดูภายในกัน อ่า เดี๋ยวนะ ไอติมยังเหลืออยู่ไหมครับ <laughs> หมดแล้ว ขอบคุณครับ โอ้โห ก็คือเราขอกันแบบอย่างนี้เลย <laughs> เอามาดูภายในนะครับ ก็ต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารของ RIDDARA RD6 เนี่ย ต้องบอกว่ามันจะเป็นลูกผสมระหว่างความเป็น อี วี ในยุคปัจจุบันที่มันจะต้องเล่นจอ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 กับความเป็น conservative ก็คือความมีปุ่ม หลักใจสำคัญนะ คือเรื่องจอ จอของเขาจะมีทั้งในส่วนมาตรวัดนะครับ มาตรวัดของเขาเนี่ย สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ก็จะเป็น แอล ซี ดี แล้วก็แปลภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงกลางนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถกดดูได้หรือเปล่านะ ตรงกลางนี้นะครับ ก็จะเป็นจอขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ต่อ Apple CarPlay ได้แต่ Android Auto ไม่มีนะครับ ต้องโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Carbit Link นะครับ เพื่อเชื่อมต่อเล่นเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ แต่ไม่แน่ว่าในอนาคตเขาอาจจะสามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์เพื่อให้ใช้ตัว Android Auto ก็เป็นไปได้นะครับ ตัวปุ่มนะครับ ตรงข้างล่างนี้ใต้ช่องแอร์นี้จะเป็นปุ่ม เรียกว่าปุ่มแอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งดีนะ อ่ะ เรื่องพัดลมเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้ อุณหภูมิก็สามารถปรับได้นะครับ ก็เป็นแยกโซนซ้ายขวานะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับ ที่เป็น Type C และ Type A อย่างละช่องนะครับ นี่ อย่างละช่องมี Wireless Charge ปล่อยไฟได้ ห้าสิบ วัตต์นะครับ หัวเกียร์ดูดีมาก มีในส่วนเบรกมือไฟฟ้านะครับ โหมดการขับขี่คุณสามารถปรับได้นะครับ ก็คือจะอยู่ตรงฐานเกียร์เลย แล้วก็ตัว Regen Brake ก็จะอยู่ข้างๆกันนะครับ นี่ถือว่าดี แล้วก็พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ก็ สูงต่ำสูงอ่ะยืดเข้ายืดออกอันนี้ทำได้นะครับ เอ ดี เอ เอส ก็มีมาให้ไฟอันนี้ชอบมากไฟอ่านแผนที่เป็นไฟสีขาวแล้วก็นวลมากนะครับนี่สวยงามมากเลย อ่ะเหนือสิ่งอื่นใดเราก็วาง <laughs> เอาละงานหยาบอยู่ตรงนี้แหละอ่ะเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขปัญหากันอีกทีหนึ่งเรื่องไอติม อ่ะ ดูเบาะหลัง อ่ะเบาะหลังนะครับของ RIDDARA RD6 ก็ต้องบอกแบบนี้ว่า ค่อนข้างกว้างนะครับมีพื้นที่ วางแก้วน้ำนะครับสองจุดแล้วก็มีที่วางขวดน้ำด้านข้าง นะครับด้านหลังเขาก็จะมีในส่วนที่เป็นช่องแอร์นะครับแล้วก็สามารถปรับในเรื่องของอุณหภูมิโดยเฉพาะการระบายอากาศก็คือตัวนี้จะมีแอร์ฝังในเบาะด้วยและไม่ได้ฝังแค่คนขับฝังทั้งสี่จุด ให้เยอะมากแล้วก็ยังมี ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะอ่ะผมเปิดไฟให้นี่ มีมาให้เหมือนกันนี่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 ตัวนี้ นี่ มีมาให้เหมือนกันนะ ต่ออุปกรณ์ได้หลากหลายดีนะเบาะของเขานะครับความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นเบาะรองนั่งนะ ต้องบอกว่าสามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้แต่ว่าถ้าเป็นเบาะรองเบาะที่เป็นพนักพิงหลังเนี่ย จะปรับได้แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่อันนี้คือ หกสิบ สี่สิบ เออ ซึ่งเอาจริงๆนะวัสดุก็ถือว่าดีนะครับหนังก็นุ่ม นะ เอ่อในด้านของการโดยสารเนี่ยต้องใช้คำว่ามันมีความนุ่มนะครับแล้วก็เบาะรองนั่งค่อนข้างที่จะทำมาได้กำลังดีผมหุ่นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็ใช้คำว่าค่อนข้างที่จะนั่งได้กำลังดี สบาย นะครับแต่ว่าในด้านของการใช้งานจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยว RIDDARA Thailand เขาจะชวนสื่อไปลองขับเดี๋ยวว่ากันนะตรงนั้นนะครับนี่ ก็ ประมาณนี้พามาดูรอบคันแบบรวบรัดตัดตัวรวดเร็วทันใจฉับไว นะครับ เอาล่ะ ต้องบอกว่า ในวันนี้เนี่ย ในในในความที่ต่างอย่างหนึ่งคือคันนี้จะไม่มีซันรูฟให้นะ เออ ไม่มีซันรูฟให้เดี๋ยวเรามาแก้ไขปัญหาอีกทีหนึ่ง <laughs> อ่ะ ก็วันนี้พามาดูคร่าวๆเพราะว่าเดี๋ยวคลิปเต็ม เราจะได้ชมกันเร็วๆนี้นะครับก็เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนอันนั้นเนี่ยจะเจาะลึกกันอย่างเต็มที่เลย ตรงฝากระโปรงหน้าจะมีที่เก็บของด้วยนะอ่าตัวนี้สำหรับ RIDDARA แต่เราไม่ได้เปิดนะครับ ก็ ประเด็นสำคัญนะครับของ RIDDARA ในวันนี้มีอะไรบ้างจาก เมื่อสักครู่นี้ผมไปเข้าฟังเรื่องของการตอบคำถามสื่อนะครับกับประธานของ RIDDARA เนี่ย ก็ต้องบอกแบบนี้ในเรื่องของ dealer หลายคนสงสัยว่าไอเราอยากจะไปดูคันจริงเนี่ยจะไปดูกันได้ที่ไหนอะไรยังไง dealer ในบ้านเราเนี่ยตั้งกันกี่แห่งนะครับภายในปี สองพัน ยี่สิบสี่ จะมี dealer ในประเทศไทยนะครับ สามสิบ แห่งแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้เซ็นสัญญาไปแล้ว ยี่สิบเก้า แห่ง เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะครับ dealer ก็จะทยอยเปิดทยอยเปิดนะครับ After Sale เขาก็บอกว่าเป็นหัวใจสำคัญนะ แต่ว่าเขาก็จะพยายามทำในส่วนของ ด้านของการจัดส่งอะไหล่การเก็บอะไหล่ให้มีประสิทธิภาพ การส่งที่รวดเร็ว แต่ในเรื่องของส่วนอื่นๆนั้นเขายังไม่ได้ตอบอ่าอันนี้ก็พูดกันแบบนี้เขาเขาตอบแบบแบบนี้นะครับ เราก็พูดกันแบบนี้นะครับ ในด้านของการลงทุนในประเทศไทยนะครับ บอกแบบนี้ว่า ถ้าใครได้ดู present นะครับ ทาง RIDDARA เขาบอกแบบนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านที่เขาลงทุนไปนั้น เป็นการลงทุนก่อนทำตลาดในบ้านเรา สอง ปี ซึ่งหลักๆสำคัญนะครับ การลงทุนตรงนี้คือ หนึ่ง ปรับปรุงในเรื่องของชิ้นส่วนให้มีความทนทาน และเหมาะสมกับสภาพอากาศในประเทศไทย รวมไปถึงมีการใส่ฟีเจอร์ option สีภายนอก สีภายใน config ต่างๆ ให้เหมาะสมกับลูกค้าชาวไทยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีแผนที่จะพัฒนา ให้มีความเหมาะสมมากขึ้นคือว่าง่ายๆ รถกระบะคันนี้คือไม่ได้มาเพื่อที่จะขายอย่างเดียว เขาก็ต้องการที่จะนำมาวิจัย แล้วก็นำมาพัฒนาเพื่อให้ตรงโจทย์กับลูกค้าชาวไทยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนแผนการลงทุนโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างโรงงานเรื่องของการเข้าโครงการสนับสนุนจากรัฐนั้น RIDDARA บอกแบบนี้ครับว่ายังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาอยู่นะครับ เพราะว่าการจะขยายสเกลในเรื่องของธุรกิจนะครับแน่นอนว่ามันต้องศึกษารอบด้าน รวมไปถึงโครงการสนับสนุนจากรัฐบาล ไม่ว่าจะ อี วี จะ สามจุดศูนย์ สามจุดห้า หรือ สี่จุดศูนย์ หรืออะไรก็ตาม คือบอกแบบนี้ว่า ทาง RIDDARA เนี่ยศึกษาอยู่ แล้วด้วยความที่ว่า RIDDARA segment ของเขาคือ Pick Up ดังนั้นการที่จะเข้ารับการสนับสนุนนั้นจะต้องมีการศึกษาและรวมไปถึงดูว่าเงื่อนไขของการสนับสนุนจากรัฐเนี่ย รถกระบะอย่างเงี้ยเข้าข่ายไหม ถ้ามีความถ้าเข้าข่ายเขาก็จะต้องศึกษาเพิ่มเติมว่าการจะเข้าข่ายต้องลงทุนอะไรอย่างไร ซึ่งมีแผนแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ ในปีนี้มีการตั้งเป้านะครับราวๆ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน คันนะครับและก็ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตั้งไว้อยู่ราวๆ หนึ่งหมื่น คันนะครับซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า จะมี RIDDARA โมเดลใหม่อีกหนึ่งรุ่น เป็นขุมพลัง พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid นั่นเอง ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าเป็นอย่างไรจะเป็น Plug-in Hybrid หรือจะเป็น อาร์ อี อี วี ที่ประเทศจีนตอนนี้กำลังผลักดันพอสมควร อาร์ อี อี วี หลายคนจะงงว่าเอ๊ะมันคืออะไร จริงๆแล้วมันจะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับ Plug-in Hybrid แต่ว่าแบตเตอรี่จะมีความใหญ่นะครับ range ในในแง่ของการวิ่งไฟฟ้าจะวิ่งได้ไกลกว่า Plug-in Hybrid นะครับ total ของการใช้งานเนี่ยจะอยู่ราวๆมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่จีนเองรุกอย่างหนักนะครับ เพราะว่าในฝั่งนู้นตลาด อี วี ก็ทรงตัวพอสมควรนะครับ หลายคนอาจจะไม่ได้ รู้สึกว่า อี วี อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ในแง่ของการใช้งาน พี เอช อี วี อาจจะตอบโจทย์หรือ อาร์ อี อี วี ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กว่านั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้นะครับในด้านของข้อมูลที่เราได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็ฟังสัมภาษณ์กับทางประธานของ RIDDARA ประเทศไทยนั่นเองนะครับก็วันนี้เราพามาดูกันแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีคลิปเต็มให้ชมกันอย่างแน่นอนกับชมรอบคันเจ้า RIDDARA RD6 นั่นเองอ่ะลืมบอกไปว่าคันนี้ลุยน้ำได้ แปดร้อยสิบห้ามิลลิเมตรหรือ แปดสิบเอ็ด เซน ก็ถือว่า น่าจะใช้คำว่าครึ่งตัวถัง ลุยได้ลึกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการลองขับเนี่ยเดี๋ยวถ้าทาง RIDDARA ประเทศไทย เชิญชวนสื่อมวลชนและ Carsideteam เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะรีบนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอนหลายคนอยากรู้ว่าการขับขี่บนท้องถนนไทยเป็นอย่างไรวิ่งทางฝุ่นเป็นอย่างไรออฟโรดที่เขาบอกว่ามีเจ็ดโหมดการขับขี่ที่มีเจ็ดโหมดเนี่ยใช้งานจริงนั้น work ไหม วันนั้นถ้าได้ลองขับเดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพาชมรอบคันแล้วก็สรุปประเด็นสำคัญจาก คิว แอนด์ เอ ใน RIDDARA ประเทศไทยนะครับกับการเปิดตัว RIDDARA RD6 นั่นเองนะครับก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ Carsideteam กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ